ผู้อำนวยการเกชาเหมือนวาจาผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ในนามของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศและห้องเรียนพิเศษภาษาญี่ปุ่น มีความยินดีและขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเทศกาลวันทนาบตะประจำปี 2566 ตำนานทนาบตะสำหรับประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในฐานะตำแหน่งแห่งความรักระหว่างดาวเจ้าหญิงทอผ้ากับดาวชายเลี้ยงวัวที่ได้รับอนุญาตให้ข้ามทางช้างเผือกมาเจอกันในคืนวันที่ 7 กรกฎาคมเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นซึ่งในวันที่ 7 กรกฎาคมก็จะมีประเพณีเขียนคำอธิษฐานลงบนกระดาษแผ่นเล็กๆยาวๆที่เรียกว่าทันสกุแล้วนำไปแขวนห้อยไว้กับกิ่งไผ่ที่ใช้ประดับตกแต่ง ในปีนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศได้จัดงานวันธนบัตรขึ้นในวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 2566 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้เรียนได้รับรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีวันธนบัตร 2. เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองแสวงหาความรู้จากการจัดกิจกรรมวันธนบัตร 3. เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนานมีความกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมในกิจกรรมต่างๆรวมทั้งให้ผู้เรียนเกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาญี่ปุ่น ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะผู้บริหารคณะครูและนักเรียนโดยร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆเช่นกิจกรรมที่แสดงถึงความสามารถของนักเรียนได้แก่การเล่นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับวันธนบัตร การเขียนขอพรต่อดวงดาวและกิจกรรมการแสดงต่างๆบนเวทีเป็นต้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานวันธนบัตรณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้บริหาร คณะครู และก็สวัสดีรุ่นนักเรียน โรงเรียนโนนสูงที่รักทุกคนครับ วันนี้กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันธนบัตรประจำปี 2566 ณ โรงเรียนโนนสูงศรีธานีในวันนี้ จากการกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่า วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา ความสำคัญ และประเพณีในวันธนบัตร ตลอดจนเพื่อให้ผู้เรียนได้มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาญี่ปุ่น การจัดงานในวันนี้เป็นการสร้างบรรยากาศแบบเทศกาลงานธนบัตรในญี่ปุ่น นับว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทางโรงเรียนและกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมวันธนบัตร ซึ่ง เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน และสร้างโอกาสเพื่อให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป สุดท้ายนี้กระผมขออวยพร ให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุ สำเร็จตามเป้าหมายตรงตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานทุกประการ และขอให้นักเรียนทุกคนได้เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ในครั้งนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดจนขอให้ทุกท่านสมปรารถนา ดังคำอวยพร ในวันธนบัตตะปีนี้ ธนบัตตะ มัสริโยโคโซ วันนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานวันธนบัตตะโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ประจำปี 2566 ณ บัดนี้
และโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ลั่นกลองไทโกะบริเวณด้านหน้าเวที เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดกิจกรรมวันทนาบตะอย่างเป็นทางการขอเรียนเชิญครับ